ขั้นตอนแรก เราจะนำ lead sheet หรือม้วนแผ่นตะกั่วมาเข้าเครื่องเจาะ และยืดแผ่นตะกั่วให้เป็นแผ่นโครงแผ่นธาตุ เสร็จแล้วเราทำการบิดเป็นเกลียวหรือเรียกว่า twist grid เพื่อเพิ่มพื้นที่การยึดเกาะของเนื้อแผ่นธาตุกับโครงแผ่นธาตุให้ติดกันดีขึ้น นำเนื้อแผ่นธาตุมาเพจหรือฉาบลงบนโครงแผ่นธาตุเสร็จแล้วทำการตัดให้เป็นแผ่นๆ ต่อไปทำการเตรียมเปลือกหม้อแบตขึ้นลายการผลิต เพื่อเตรียมบรรจุเซลล์แผ่นธาตุลงในเปลือกหม้อแบต ขั้นตอนในการบรรจุเซลล์แผ่นธาตุลงในเปลือกหม้อแบต ทางบริษัท GS ใช้ระบบอัตโนมัติทุกขั้นตอน มั่นใจในมาตรฐานการผลิต หลังจากการทำการบรรจุแผ่นธาตุลงเปลือกแบตเสร็จแล้ว จะทำการเชื่อมด้วยเครื่อง ITW เพื่อให้เซลล์แผ่นธาตุแต่ละเซลล์ติดกัน หลังจากการเชื่อมเสร็จ เราก็ต้องมีการตรวจเช็คด้วยเครื่อง IRT ว่ารอยเชื่อมติดกัน 100% หลังจากเชื่อมเซลล์แผ่นธาตุเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำฝาแบตติดเข้ากับเปลือกแบตเตอรี่ ขั้นตอนในการติด เราจะให้ความร้อนกับฝาและเปลือกจนพลาสติกละลาย และนำฝากับเปลือกประกบเข้าด้วยกัน เมื่อเปลือกกับฝาเชื่อมติดกันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการเชื่อมขั้ว หรือเรียกอีกอย่างว่าหล่อขั้ว หลังจากหล่อขั้วเสร็จ เราก็ทำการยิง QR code ว่าผลิตเมื่อไหร่ ลายผลิตลายไหน และเตรียมการไปชาร์จประจุไฟฟ้าต่อนำแบตมาทำการชาร์จด้วยวิธี Acid Circulation System หรือการชาร์จด้วยการหมุนเวียนน้ำกรดเพื่อลดความร้อนระหว่างชาร์จไฟ ชาร์จเสร็จทำการปรับระดับกรดให้ได้ตามค่าที่เรากำหนดตรวจวัดระดับน้ำกรดด้วยเซ็นเซอร์ว่าอยู่ในระดับมาตรฐานที่กำหนด หลังจากที่น้ำกรดได้มาตรฐานแล้ว ขั้นตอนต่อไปนำจุกแบตแบบเวนปลั๊กออกแบบพิเศษสำหรับแบตเตอรี่ Maintenance Free ของ GS แบตเตอรี่ใส่ให้ครบทุกช่อง ทำการไขให้แน่น และส่งต่อไปยังเครื่องล้างและทำความสะอาดแบบอัตโนมัติ ทำการเป่าแห้ง เสร็จแล้วทำการแปะสติกเกอร์รับประกัน และทำการบรรจุลงกล่อง แพ็คให้เรียบร้อย รอส่งไปยังดีลเลอร์ GS ทั่วประเทศไทยเพื่อรอจำหน่าย